สวัสดีครับ ผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับ วันนี้กับภารกิจใหม่ล่าสุดที่มีเพื่อนรักของผมนะครับ ก็คือ koreaking ใบนี้นะครับ ให้ภารกิจมาว่าทำยังไงให้ทอดปลาแล้วยังดีต่อสุขภาพ ว้าว เพื่อนๆก็คงรู้ว่าธรรมดาการทอดปลาจะมีกฎหนึ่งในการทอดให้ไม่ติดกระทะคือ ทอดแล้วต้องน้ำมันท่วมด้วยความที่นายแมนเนี่ยไปเรียนเชฟมาเยอะนะก็ ขอท้าทายภารกิจนี้ว่าเราจะใช้น้ำมันน้อยที่สุดด้วยศักยภาพของ koreaking ใบนี้ที่มีเรียกเป็นกระทะเคลือบอย่างดี จนสามารถทำภารกิจที่ยากๆได้นะครับ แล้วก็เลยตั้งชื่อภารกิจว่า ภารกิจทอดปลา 7 อย่างโดยใช้น้ำมันแค่ 1 ช้อนโต๊ะ ปลาที่เห็น 7 อย่างนะ ชี้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวเราจะพูดอีกทีว่ามีอะไรบ้างแบบจริงๆจังๆนะ ก็คือมีตั้งแต่ ขอมองได้แต่ตรงนี้นะ ปลาส้ม ปลาดอลลี่ แซลมอน จาระเม็ด ปลานิล ปลาทู ปลาสลิด ตอนนี้ก็เป็นกระทะคู่กายผมนะครับ มากว่า 1 ปีนะ ถ้าคนที่ทำอาหารประจำประมาณ 1 ปีก็เรียกว่าประมาณ 2,190 ครั้งนะครับ ถ้าใช้ 1 ปีอ่ะเขาเพราะว่า 1 วันทำ2 มื้อ 1 มื้อทำ3 จาน ทนขนาด 2,190 ครั้ง ยังอยู่ได้ เรามาเริ่มจากการทำปลาที่ ง่ายสุดก่อนนะ อันนี้คือปลาแซลมอนนะ วิธีที่ทำให้กระทะไม่ติดได้ แล้วก็มีแรงเสริมจากกระทะ koreaking คือเราจะเคลือบกระทะอีกชั้นหนึ่งด้วยน้ำมันร้อน แล้วก็รอจนกระทั่งเหมือนมีไอร้อนขึ้น แต่เราจะไม่ใช้น้ำมันนี้นะครับในการทอด เพราะว่าจะร้อนเกินไป เดี๋ยวปลาจะไหม้ได้นะ ปลาแซลมอนที่ใช้นะ เราก็จะหั่นขนาดพอดีผมส่วนมากแล้วเนี่ย เวลาทำฟิเล่ปลาแซลมอน ผมจะไม่ค่อยชอบทานส่วนของท้องเท่าไหร่ ตัดส่วนท้องออก ปึ๊บนี่นะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะมาทำเป็นแซลมอนทอดนะ แล้วเราก็อย่าลืมนะ ตรวจเนื้อด้วยว่ามีกระดูกไหม เท่าที่ดูไม่มีนะชิ้นเนื้อ ทีมงานหามาสวยนะครับ วิธีที่ทำให้ประหยัดน้ำมัน to be fair ก่อนนะ ผมจะใช้น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะทุกครั้ง 1 ช้อนโต๊ะนี่1ช้อนโต๊ะ โอเค 1 ช้อนโต๊ะ และการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจทุกวันนี้ในบ้านแต่ละคนก็ต้องบอกว่าน้ำมันแพงขึ้นนะ แล้วก็เราก็จะประหยัดเรื่องของการนำไขมันเข้าร่างกายนะ ตอนนี้คือน้ำมันกำลังร้อนแล้ว สิ่งที่ทำนะ เทน้ำมันร้อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราใช้ซ้ำ คือเหมือนเราเคลือบกระทะไว้ละ การบั้งก็จะทำให้หนังกรอบได้เร็ว แล้วก็เป็นการไล่น้ำมันใต้ชั้นผิวหนังนะ ขั้นตอนต่อไปด้วยน้ำมัน1ช้อนก็จะทา น้ำมันอันนี้ ซึ่งเราจะใช้แค่ชามนี้เท่านั้นนะ ทาผิวไปเลย แล้วก็ทาส่วนอื่นด้วย จริงๆทาหนังอย่างเดียวก็พอแหละ แต่ก็ทาเผื่อไว้ เสร็จแล้วก็โรยเกลือนิดนึง เกลือจะช่วยในการดูดความชื้นนะ เวลาที่ลงกระทะก็จะทำให้ไม่ค่อยติด เสร็จแล้วผมก็จะตัก อันนี้ใช้ตักก็ได้ น้ำมันมันหนึ่ง ปลายช้อนแค่นั้นเอง ปลายช้อนนิดเดียว เปิดไฟ ให้แรงประมาณปานกลางนะ ช่วงแรกจะปานกลางเลยนะ กลิ้งนิดหน่อย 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 เอาส่วนหนังแปะลงไปเลย กดนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะโก่งขึ้นมานะครับ กดนิดหน่อย สังเกตก็จะมี เสียงเรื่อยๆนะตอนนี้ ดูดิ ลื่นปื๊ด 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 โหกระทะkoreaking ลื่นจริง ลื่นจริง ด้วยความที่มีเหลี่ยมเพชรด้านใน ทำให้เวลาที่เรากลิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยติด แล้วก็เก็บความร้อนได้ดีนะ คือจริงๆอย่างนี้มันก็เหมือนการคล้ายๆทำสเต็กเนาะ มันเป็นแผ่นเซียนิดหนึ่งเนาะ เราก็มองด้านข้างนะ ดูว่าระดับความสุกขึ้นตรงไหนละ เราจะมองให้ถึงมันขึ้นมาตรงกลางส่วนที่เป็นขาวๆ ไฟแรงมากไม่ได้ เพราะเดี๋ยวน้ำของตัวปลาจะออกมาเราจะไม่อร่อยนะ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะพลิกหนึ่งทีแล้วค่อยจัดวางเก็บนะ คือเป็นการทดสอบนะ โอเค สังเกตว่าตรงนี้เขาเรียกว่านมปลานะ ออกมาละ แปลว่าได้ที่ละตรงส่วนข้างล่าง เราก็คงจะ ไม่มากกว่านี้ละ สไตล์คนไทยก็จะแบบไม่ถึงขนาดว่า ดิบมาก ว้าว ดูสิ พลิกแบบนี้ผมขออนุญาตเรียกว่า เรามาทำปลาปลิวด้วยkoreaking เลยแล้วกัน ผมไปเรียกครั้งนี้ว่าปลิวนะ นี่ผิวกรอบกริบเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเอาขึ้นเลยนะ ไม่งั้นนานเกินไป แซลมอนเราทานแค่ มีเดียมนิดเดียวเอง โอเค ขอวาง โอ้ ภารกิจแรกเสร็จข้างๆยังมีแดงๆหน่อยถ้าผ่าออกมาเนี่ยอาจจะมีเดียมเวลในนิดนิดหน่อยแต่เป็นมีเดียมปานกลางสำหรับภารกิจแซลมอนทำให้ดูแล้วว่าประมาณนี้ ส่วนต่อไปเราจะทำปลาที่ยากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง นายแมนจะไม่ทำอะไรเลยนะ เช็ดเลย เพราะ koreaking เนี่ย มีสารเคลือบเขาเรียกว่า Green Shield ที่เป็นนวัตกรรมการเคลือบแบบใหม่ที่ทำให้ลื่นและทำความสะอาดง่ายมาก ดูสิ ฮะ นวัตกรรม Green Shield ใช้งานได้จริงครับ เรียบร้อย ผมก็ทำอาหารต่อเลย อ่ะขั้นตอนต่อไปเราจะทำ ปลานิล การทำปลานิลนะครับ challenge นี้เราจะไม่แล่เลยนะครับเราจะใช้วิธีการทำทั้งตัวแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นจุดเด่นด้วยนะคือเราต้องการให้ผิวและเนื้อไม่แตกผมเลยโอ้โหต้องตัดครีบก่อนตัดครีบก่อน เริ่มต้นนะครับฝั่งหนึ่งเราก็เตรียมน้ำมันนะครับไปเคลือบกระทะเหมือนเดิมใช้น้ำมันอันเดิมเลยที่เราแบ่งไว้แล้วนะครับใช้เหมือนเดิมเลยเท่าเดิมเลยเห็นไหม เราใช้ น้ำมันเท่าเดิม เริ่มต้นทาน้ำมันไปที่ผิวปลาทั้งหมดต้องทาทั้งหมดชุ่มๆนะ นี่แป๊บเดียวเองผมอุ่นกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเคลือบเหมือนเดิมนะเพราะว่าด้วยที่koreaking เนี่ย เป็นกระทะที่มีเหลี่ยมนอกที่ทำให้กระทะร้อนไวทำงานง่ายขึ้นมากทอดอะไรก็เร็วนี่คือจุดเด่นเลยสิ่งที่ทำนะเหมือนเดิมเคลือบปลาเสร็จแล้วนะ คราวนี้จะประหยัดน้ำมันหน่อย ใช้แปรงนะครับทาน้ำมันลืมบอกไปนะครับแปรงนี้คือแปรงซิลิโคนที่ทนความร้อนนะห้ามใช้แปรงเบเกอรี่นะแปรงบางอย่างนี้ไม่ได้ทนความร้อนนะแล้วก็ลงได้เลย ใช้ความร้อนที่แรงหน่อยนะโอ้ดูดิลื่น ใครบอกทอดปลาแล้วติดอะ ไหนติด ว้าวง่ายเลยง่ายเลยแล้วการทอดปลาเนี่ยจะมีเทคนิคก็คือว่าให้กลับไปนึกว่าตอนที่เราใช้น้ำมันนะเราทอดปลากี่นาที10หรือ15นาทีใช่ป่ะการทอดแบบไม่มีน้ำมันผมขอให้ตั้งเวลาแบบนั้นธรรมดาทอดปลาเราจะใช้ฟังเสียงว่าเสียงดังๆเขาเรียกว่าดังเสียงประทัดประทัดอะเสียงน้ำมันโดนน้ำอะ พอเราทอดปลาอย่างนี้ให้จับเวลาเอานะใช้เวลาก็ให้เวลาเดียวกันคือ10นาที อ่ะถึงเวลาแล้วตอนนี้เราลงประมาณด้านแรกให้ใช้เราเวลาประมาณ45วินาที แล้วก็เอาท้องออกด้านขอบดูดีนะเราก็พลิกปึ๊บ แบบนี้เลยเสร็จแล้วระหว่างทาง เราก็จะทาน้ำมันเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ข้างหนึ่งเราก็ใช้เวลาประมาณสัก 30-45 วินาทีแล้วก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆสามารถทำปลาเปลวได้สบาย ว้าวมีเปลวไฟขึ้นด้วยเจ๋งไหมล่ะ ร้อนจริง ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นการทอดปลา โดยใช้กระทะ koreaking นะ เป็นการพิสูจน์ว่าทอดได้จริง เสร็จละ โอเค เรียบร้อย จบไปกับ2ภารกิจนะครับ ก็คือแซลมอนกับปลานิลนะ ซึ่งเราทอดทั้งตัว ตอนนี้มาทำปลาที่ เรียกว่า ก็ยากเหมือนกันนะ ก็คือนี่ครับ ปลาสลิดครับ ซึ่งเป็นปลาตากแห้งนะ สิ่งที่ต้องทำก็ คล้ายเดิมเหมือนกันเนาะ ก็คือ เราจะเริ่มต้นจากการตัดครีบก่อน เวลาได้กระทะดีๆ นี่คือทำอาหารง่าย สนุก เริ่มต้นนะ ฝั่งของกระทะ เทน้ำมันเคลือบเหมือนเดิม เปิดให้ร้อนจัด น้ำมันเดิมเลยผมไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็ส่วนของปลาตัวนี้เราก็จะทำอันนี้น้ำมัน1ช้อนเหมือนเดิมนะ1ช้อนโต๊ะนะ ไม่ใช้เกินนี้นะสำหรับการทอดปลาทุกอย่างในภารกิจนี้ อาจจะไม่เหมือนการทอดแบบเป๊ะเดะ ที่ให้ฟีลลิ่งแบบ ทอดเลย แต่ว่าก็คล้ายมากนะ ก็ให้อารมณ์ที่แบบ อร่อยกรอบด้วยความเป็นเหลี่ยมเพชรก็อย่างที่บอกว่าไม่ติดกระทะให้ความร้อนทั่ว และเวลาที่ขอบของกระทะปีกสูงขนาดนี้จะทำให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนเป็นตู้อบในตัวเลย เวลาใส่ปลาลงไปก็เหมือนเป็นตู้อบ ด้วยกระทะหน้ากว้างปลายกสูงนะครับ ที่มีขนาดถึง 28 เซนทำให้ทอดปลาอะไรก็ได้ พอร้อนถึงจุดหนึ่งนะ เทน้ำมันเก็บ อันเดิมเลย แล้วเราก็ ทาน้ำมันด้วยแปรง แค่นี้ อันนี้ครีบเดียวด้านบน นี่ส่วนท้องนะ อันนี้ส่วนท้องนะ แค่บอกไว้ก่อนนะ เวลาที่ลงปลาลงไปในกระทะเนี่ย ให้นึกถึงการทอดเสมอ เราใช้เวลาในการทอดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ อันนี้น่าใช้เวลามาสัก10 นาทีเหมือนกัน เราก็ให้เราใช้ตัวทัพพีกดลงไป จะมีเสียงจี่ขึ้นนิดนึง เห็นนะ กดลงไปนิดหน่อย กดลงไปนิดหน่อย เห็นไหมว่ากระทะkoreaking ลื่นจริงๆ ที่koreaking เนี่ยรู้สึกผมว่าที่จับอะเขาอะจะเหมือนมี ตัวสัญลักษณ์บอกว่าถ้านิ้วโป้งอะควรจะวางตรงนี้นะ พอเราวางนิ้วโป้งตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาจับด้านข้างนี้ได้เลย วางนิ้วโป้งเป็นระยะแล้วก็จับด้านข้างได้เลย เวลาเราพลิกปลานะครับ ตรงนี้คือส่วนท้องนะ ให้เอาส่วนท้องเข้าขอบแล้วจะทำปลาเปลวกัน1 2 3ปุ๊บ เรียบร้อยสำหรับการทอดแบบนี้นะ ให้คิดถึงการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะบางทีก็ใช้สเปรย์น้ำมันหรือใช้แปรงทาน้ำมันเองก็ใช้น้อยๆเหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนครับทานน้ำมันน้อยก็จะดีต่อสุขภาพแต่ว่าเสียงเงียบนะสังเกตเสียงเงียบแล้ว เอาก้น หันไปที่ขอบ กระทะแล้วก็ดันปึ๊บปลาเปลวเลยทันที สังเกตว่านี่คือแป๊บเดียวนะจริงๆแล้ว คิดว่าจะ10 นาทีแต่ว่านี่น่ามาสัก5 นาทีเอง แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปวางข้างนอกเดี๋ยวจะร้อนข้างนอกอีกนิดนึงนะเขาเริ่มเหมือนการเลสตัวเนื้อปลาเรียบร้อยละนี่แหละครับเสร็จแล้ว ทอดด้วยกระทะkoreaking โดยใช้น้ำมันนิดเดียว ต่อครับกับภารกิจ ที่4สินะ หลังจากเสร็จทั้งแซลมอนปลานิลปลาสลิดปลาที่จะทำต่อไปคือปลาทู ปลาทูคอหักนะครับเคยได้รู้ไหมว่าทำไมปลาทูถึงคอหักจริงๆแล้วปลาทูไม่ได้เกิดมาคอหักนะแต่เป็นเพราะปลาทูถูกเสิร์ฟอยู่ในเข่ง และเข่งมันเล็กแค่นี้ก็เลยต้องหักคอ แค่นั้นเลยไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่ได้เกิดมาปลาทูมันคอหักนะ สิ่งที่ต้องทำผมขออนุญาตอย่างแรกคือตัดหาง โอเค สิ่งที่เราทำคือ ทำเหมือนเดิมทาน้ำมันครับ การทาน้ำมันจะทำให้ผิวของปลาสามารถเกรียมไหม้สุกได้ด้วยถ้าเราไม่ทาเนี่ยความชื้นที่อยู่ข้างในบางทีจะออกมาทำให้อุณหภูมิไปไม่ถึงเกิน100นะจะเกิดการกรอบไม่ได้หรือสีน้ำตาลเกิดขึ้นไม่ได้นะเหมือนเดิมครับเคลือบกระทะด้วยน้ำมัน เคยได้ยินไหมว่าวิธีการดูว่าน้ำมันร้อนไหมนะเขาให้ใช้ ปลายตะเกียบจิ้มลงไปถ้ามีอะไรปุดๆออกมานี่เห็นไหมมีปองๆปุ๊บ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 แปลว่าน้ำมันได้ที่แล้วพอได้เสร็จทำเหมือนเดิมครับ เทเก็บ เดี๋ยวเราทา1 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะ โอเค ลดไฟลง รออย่างเดียวครับ รอนะแล้วก็ ระหว่างนี้อาจจะ ทาน้ำมันล้อมรอบไปด้วย ประมาณ 40 วินาทีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเกิดอาการคือปลาหลุดมาได้ นะฮะ ตอนนี้ก็คือโอ้ไม่ติดเลยเฮ้ยหลุดเลยทันทีดูสิ ลื่นมากตกใจเลย เร็วเกิน นี่แป๊บเดียวเลย ปึ๊บ บอกว่าสารกันลื่นที่เคลือบไว้ในนี้ถือว่าดีเลยนะ เสร็จแล้ว หันด้านท้องไปด้านขอบนะไปด้านปีกนะ แล้วก็ตวัดทีหนึ่งนะครับจะทำปลาปลิวกัน1 2 3ปึ๊บ ว้าว น้ำตาลสวย น้ำตาลสวยมาก แล้วก็เอาตัว น้ำมันที่อยู่ล้อมรอบมาทาตัวปลานะ เสร็จแล้วครับกับภารกิจทอดปลาทูนะ ด้วยกระทะ koreaking และน้ำมันช้อนเดียวนี่ยังเหลือเลย ใครไว้ทอดไม่ได้จ้าเรียบร้อยครับ อีกหนึ่งปลา โอ้โห ผลงาน ปลาทูก็ถือเป็นภารกิจยากเพราะว่าหนังบางมากแล้วก็การทำให้เกิดหนังขึ้นสีผิวได้สวยๆเนี่ยเรียกว่าเป็นภารกิจที่เราต้องคุมความร้อนให้ดีหนังจะขาดไปบ้างแต่ยังเกิดผิวที่คริปปี้ได้แปลว่าเราสามารถทำตัวเนื้อให้เกิดชั้นกรุบกรอบได้นี่แหละคือ challenge ที่แท้จริง ปลาจาระเม็ดเนี่ยจะคล้ายกับปลาทูเมื่อกี้เพียงแต่ว่าปลาทูเนี่ยนึ่งแล้วสุกแล้วส่วนปลาจาระเม็ดนี้ยังไม่สุกและความชื้นเยอะมากสิ่งที่ต้องกังวลก็คือเราต้อง gentle มากๆนะครับน้ำมันก็ทากระทะทิ้งไว้ ส่วนตัวหนัง ทาน้ำมันนะ ทาให้ทั่วนะครับนี่โควต้าน้ำมัน1ช้อนนะอย่าลืมโอเค คราวนี้ขอแอดนิดนึงนะเนื่องจากผิวจะค่อนข้างบาง เราต้องใช้เวลานานในการทำให้สุกนะ ก็จะลงเกลือด้วย เกลือจะเป็นตัว ดูดความชื้นที่ผิวนะหมายความว่าเวลาที่ผิวโดนบนกระทะนะจะได้เกิดคลัสอย่างรวดเร็วเพิ่มรสชาติด้วย ปึ๊บ ภารกิจตัวนี้ยากของจริงนะ ใส่เลยครับโอ้ เราจะต้อง ทาน้ำมันลงไปด้วยนะ อย่าลืมนะ ปลาจาระเม็ดผิวเบามากนะหันเอาท้องออกนะครับพอไม่เอาท้องออกตัวขอบเนี่ยจะถูกับกระทะและทำให้ผิวขาดได้ แล้วก็ตั้งกระทะเราจะทำปลาปลิวกันเตรียมตัวจับนิ้วโป้งลงที่ด้ามจับแล้วก็ดันไปข้างหน้าพลิกปึ๊บ น่า นี่สิเห็นไหมว่า ปลาจาระเม็ดน้ำมันช้อนเดียวก็ทอดบนกระทะkoreaking ได้เพราะว่าลื่นจริงๆดูลื่นขนาดไหน ปึ๊บ สังเกตว่าตอนนี้ผิวจะเริ่ม สุกไหม้กรอบแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเลี้ยงอุณหภูมิแล้วก็ค่อยๆทาน้ำมันไปเรื่อยๆใช้เวลาตรงนี้ไปกับทุกๆ30วินาทีถึง45วินาทีพลิก1ครั้ง ทุกครั้งที่กลับด้าน อย่าลืมว่า ให้เอาท้องไปที่ขอบนะ เราให้สังเกตนะจะมีน้ำเดือดอยู่ข้างในแล้วทั้งๆที่เรามีน้ำมันแค่นี้เองจะเห็นว่ามันเดือดมากฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื้อกำลังระอุ เราพยายามทำเนื้อให้ระอุภายใต้หนังที่กรุบกรอบ แล้วมันเหมือนเรากำลังทำหม้อนึ่งขนาดใหญ่คือใช้ลำตัวมันเองนั่นแหละ ในการนึ่ง เราจะมองส่วนที่ลึกที่สุดอย่างเช่นขอบตัวท้องอย่างเงี้ยให้สุก อาจต้องใช้เวลานิดหนึ่งก็ไม่ต้องใจร้อนนะ10 นาทีไปกับเสร็จแล้วนะครับกับการทอดปลาจาระเม็ดกับน้ำมันช้อนเดียวเรียกว่า ไม่ต่างการทอดธรรมดาเลยนะ มีผิวกรุบกรอบเหมือนกันเลยโหแป๊บเดียวผ่านไป5ปลาละ อ่ะต่อไปนะครับ ว้าวภารกิจที่6ก็คือปลาดอลลี่นะ ความยากของปลาดอลลี่คือ เขาไม่มีหนังเห็นไหมมีแต่เนื้อแล้วเราจะไปสร้าง รอยครัสรอยกรุบกรอบข้างนอกหรือว่าทำให้ผิวเนี่ยสามารถมีผิวสีน้ำตาลขึ้นได้ยังไงแล้วก็ลื่นในกระทะนะครับสิ่งที่ทำคือถ้าสังเกตดีๆแนวนี้จะเป็นเหมือนพังผืดนะจริงๆแล้วมันคือหนังนะ ให้เราทอดฝั่งเรียบก่อนเนาะฝั่งนี้เราก็จะอย่างที่เราทำเหมือนเดิมก็คือทาน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมใช้น้ำมันนี้เรา ทาให้ชุ่มเลย โรยเกลือครับ สองข้างเลย อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะใช้ด้านเรียบด้านนี้นะด้านพังผืดนะทำเหมือนเดิมเคลือบด้วยน้ำมันร้อน ใส่น้ำมันอย่างเดิมเลยเคลือบด้วยน้ำมันร้อนนะครับแล้วก็เทน้ำมันร้อนลงไป เอาน้ำมันทาด้วยแปรงนะครับแล้วก็ ตัวปลาดอลลี่นะครับ ลงได้เลยกดไว้นิดนึงนะเพราะเดี๋ยวปลาดอลลี่จะมันหดตัว โอ้ เห็นไหม ลื่นขนาดไหน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นมากลื่นมากดูสิเห็นไหมล่ะปลาดอลลี่ไม่ต้องทำนานนะ แต่ไฟต้องแรงนิดนึงเพื่อสร้างผิวที่ สีน้ำตาล ใช้แปรงลงน้ำมันล้อมรอบนิดหน่อยนะ เดี๋ยวมาทำปลาปลิวกัน 3 2 1 เฮ้ย โอ้ย ดูดีมาก ต่อไปถ้าใครเห็นใครทอดปลาแล้วใช้แปรงทาน้ำมันนะ ให้บอกว่าเป็นสไตล์ ManCanCook นะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ สเต็กปลาดอลลี่ สวยงามเหมือนทอดปลาเลย เรียบร้อยครับ อันนี้คือ ปลาอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่ายากทีเดียวเลย ทำภารกิจกับปลาส้มนะ เริ่มต้นก็คือผมขอเร่งไปเลยแล้วกัน เขาเรียกว่าเคลือบกระทะด้วยน้ำมันร้อนก่อนนะ แล้วก็ ปลาส้มเนี่ยจะมี ผ่านกระบวนการหมักคล้ายๆกับไส้กรอกอีสานก็เลยมีกลิ่นที่คล้ายไส้กรอกอีสานเพราะผ่านกระบวนการหมักเหมือนกันนะครับวิธีการของปลาส้ม เนื้อจะนุ่มมากๆละเละด้วยต้องระวังนะเคลือบน้ำมันเยอะๆพอวางกระทะได้เสร็จนะตั้งเลย อาจจะต้องใช้น้ำมันประมาณสัก ปลายช้อน ลงปลาทันที กดนิดนึง เราต้องกดเพราะว่าต้องการให้หนังของปลาแนบกระทะนะครับแล้วระหว่างนี้ เพื่อป้องกัน ว่า น้ำมันไม่พอเราก็จะใช้ ไม้พายทาน้ำมันด้วย แล้วมาดูกันว่าปลาส้มตัวนี้จะทำปลาปลิวได้ไหมนะครับ3 2 1ว้าว สวยงามมาก เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทอดปลาส้มนะ ขอเร่งไฟนิดนึงเพื่อจะให้แบบว่า ไล่น้ำมันนิดหน่อย เสร็จแล้วครับ สำหรับภารกิจสุดท้าย ว้าว จบไปแล้วนะครับกับภารกิจทอดปลา 7 ชนิดด้วยน้ำมันช้อนเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นการทดสอบที่ ยากมากแต่ก็เป็นเทคนิคที่ใช้งานได้จริงครับยังไงก็ตามเพื่อนๆที่สนใจก็ติดตามพูดคุยกันได้และเหมือนเดิมกับกระทะนี้นะครับ ลื่นเหมือนวันแรกที่ใช้เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลง ถ้าใครชอบก็ไปติดตามที่ koreaking นะครับสำหรับผมนะครับถ้าชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสวัสดีนะครับ